กราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง CLAW RIDER นะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้มาสอน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่คล้ายๆ Quick Shifter นะ แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ Quick Shifter นะตอนนี้เป็นคลัตช์เดิมไม่มีแต่ง Quick Shifter นะครับผม อาร์ สิบห้า ปีสิบเก้านะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสับเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้ผมอยู่เกียร์สามนะ ผมไม่กำคลัตช์นะครับ ผมปิดไป นี่นะนะเนี่ยผมไม่ได้กำคลัตช์นะ ลงด้วยเห็นปะผมไม่ได้กำคลัตช์นะทุกคน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำนะ โอเค เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่ไอ้วิธีแบบเนี้ยแต่ผมจะผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันว่ามันเป็นชื่อเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าในนี้แล้วกัน จะได้สอนง่ายๆนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่โล่งๆหน่อย ออกถนนใหญ่เพราะอันตรายนะครับ โอเคครับทุกคน ขั้นแรกเนี่ย ก็คือเราเราใส่เกียร์หนึ่งปกติแหละ ก็ออกตัวไปใช่ไหม ก็ออกตัวคลัตช์เราก็อ่ะกำสักเกียร์สองก็ได้อ่ะพอเกียร์สองเนี่ย วิธีการจะขึ้นโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ก็คือเร่งรอบไป แล้วก็สับคันเร่ง พร้อมกับเปลี่ยนเกียร์นะ ยังไงอย่าทำให้ดู เปิดสับ เนี่ยพร้อมกับเปลี่ยนเกียร์ เห็นปะประมาณนี้นะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นนะจะหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าหนึ่งไปสองค่อนข้างจะกระตุกหน่อย ต้องได้รอบนะ แล้วก็สับ แล้วก็สับ สับ เนี่ยสับ สังเกตมือผมสับนะ เห็นปะส่วนมันจะมีทั้งขึ้นทั้งดาวนะ ก็ทั้งขึ้นทั้งลงเลย ก็สามารถทำได้เหมือนกัน คล้ายๆเหมือนกันเลย แต่ว่าขาลงจะทำยากหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะลองยาวๆให้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองทั้งขึ้นทั้งลงนะ ไปครับ แนะนำว่าให้ออกใช้ใช้ประมาณเกียร์สองขึ้นนะ เพราะว่ามันเกียร์หนึ่งมันกระชากนะครับ ไปครับ ไม่กำคลัตช์นะครับ ไปครับ ไม่กำครับ เนี่ยผมไม่ได้กำคลัตช์เลยนะทุกคน เนี่ยเวลาลงก็ เนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้กำคลัตช์เลยใช้ข้อมืออย่างเดียวเลย เนี่ยดูนะ เห็นว่าผมไม่ได้กำคลัตช์ แต่ว่าวิธีเนี้ย ใช้บ่อยไม่ดีนะครับผมเพราะว่าเกียร์จะเสียนะครับผมเอาไว้ใช้สนุกสนุกเล่นๆนะครับแต่อย่าไปใช้จริงจังนะ เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่ quick shifter นะมันจำเป็นต้องต้องใช้คลัตช์ในการส่งเกียร์นะ มันเหมือนไปโกงมันนะครับ ก็อย่าไปทำบ่อยเนาะ ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูยาวๆเลยแล้วกันทั้งขึ้นทั้งลงอีกรอบหนึ่ง ผมขอยูเทิร์นรถก่อน ก็ ถ้าอยากให้สนุกก็เล่นเล่นขึ้นทั้งลงนะครับผมก็มันจะได้ feel คล้ายๆ quick shifter นะ โอเคพร้อม อันนี้ผมจะเริ่มจากเกียร์หนึ่งเลย ผมไม่ได้กำคลัตช์นะทุกคน นี่นะ ขาลงก็นี่นะผมไม่ได้กำคลัตช์นะผมไม่ได้กำคลัตช์ เห็นปะ ก็เท่านี้นะ เขาเรียกว่าอะไรผมจะบอกอีกทีนึงแต่ว่าประมาณนี้ง่ายๆสำคัญคือสับมือสับแบบว่า สับแบบ ให้มันให้มันพอดีกันกับว่ากับเกียร์นะครับ ก็จะสามารถทำได้เนี่ยสับ เห็นไหมครับ เนี่ยง่ายๆไม่ยากนะครับทุกคนก็ไปทำเล่นกันได้นะครับผมแต่ก็อย่าทำจริงจังมากนะเพราะเครื่องจะเสียเอานะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับผมสำหรับคนที่ อยาก quick shifter แต่ว่างบยังไม่ถึงนะแต่ผมแนะนำนะถ้าเล่นอย่างเงี้ย ซื้อ quick shifter มาใส่เพิ่มดีกว่านะผมว่า ก็อาจจะ smooth กว่านี้ ใครบางคนอาจจะไม่รู้จัก quick shifter นะครับผม ระบบ quick shifter เนี่ยเป็นระบบการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่กำคลัตช์แล้วก็ ช่วยในการต่อเกียร์ได้เร็วขึ้นนะผมนักแข่งก็จะใช้กันส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ไออย่างวิธีเมื่อกี้คือต้องสับมือถูกไหม ส่วน quick shifter เนี่ยมันค้างคันเร่งไว้แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลย ก็คือไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะเปลี่ยนเกียร์ได้เลยถ้า quick shifter นะ แต่ถ้าแบบของผมนี่คือต้องต้องผ่อนก่อนแล้วค่อยก็ค่อยเปิดใหม่นะครับผม ก็เอาไว้ใช้ได้สำหรับคนที่ เอาไปแข่งเนาะแข่งรถ drag เงี้ยได้ใช้ได้ พวกนี้จะต้องใช้การออกตัวดีๆหน่อย แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ให้เร็วเนี่ยสำคัญเลยเรื่องเวลาอย่างเงี้ยถ้าคนแข่งเขาจะรู้กันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาสอน มาสอนให้ เก็บความรู้แล้วกันเป็นเก็บความรู้เล็กๆก็ มาสอน สนุกสนุกนะครับผมก็ อย่าไปทำบ่อยๆแล้วกันเครื่องจะเสียเอานะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง CLAW RIDER ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะผมสวัสดีครับ